สูตรการเล่นรูบิคสี่เหลี่ยมนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการทำหน้าสี สีใดสีหนึ่งให้เต็มก่อนนะคะ ก็ ขอเริ่มที่สีขาวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ สังเกตนะคะว่าสีขาวจะตรงข้ามกับสีเหลืองนะคะ หาจุดกลางสีขาวนะคะ หมุนสีขาวที่มีด้านข้างขึ้นมาสักข้างหนึ่งนะคะ ให้หน้าขาวอยู่ด้านบน แล้ว สมมุติว่าคู่สี เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก็ให้หมุนสีขาวขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ แล้วแถบสีน้ำเงินก็จะอยู่ สีเดียวกันกับแถบสีน้ำเงินอีกทีหนึ่งนะคะ ด้านต่อไปก็จะเป็นแถบสีเขียวก็จะเขียวหมดนะคะ แล้วก็พยายามทำให้ สีขาวขึ้นมาอยู่ด้านบน ให้เต็มให้ได้นะคะ แล้วก็จะมี แกนกลางของแต่ละสีแต่ละหน้า ก็ ทำให้ ก็ให้สีขาวอยู่ตรงกลาง แล้วก็ทำให้เป็นสีขาวนี้เป็นรูปกากบาทก่อนนะคะ แล้วค่อยเรียงมุมแต่ละ มุมแต่ละด้านให้เป็นสีเดียวกันจะได้สีขาวเต็มหน้าค่ะ พอด้ายสีขาวเต็มหน้าแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาทำชั้นที่สองกันนะคะ ก่อนอื่นก็ตั้งแกน แกนกลางชั้นที่สองนี้นะคะ ให้ตรงสี เอาสีขาวลงด้านล่าง เลือกแกนกลางสีใดสีหนึ่งเป็นหลักนะคะ แล้วดูด้านบนสุดของชั้นสามนะคะ ลูกกลางนะคะว่าเป็นสีเดียวกับแกนกลาง แกนหลักที่สอง และก็แกนหลักฝั่งขวาหรือเปล่านะคะ หรือจะเป็น สีแกนหลักแถวสองกับแกนหลักฝั่งซ้ายก็ได้ค่ะ ก็หาให้เจอนะคะ กรณีคู่สีชั้นที่สามอยู่ทางซ้ายมือนะคะ ตัวกลางเต็มออยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยนะคะ ก็จะให้บิดแบบนี้นะคะ บนไปซ้าย ฝั่งชิดตัวเราบิดขึ้นบนขวา บนไปขวา ฝั่งชิดตัวเราบิดลงซ้ายมาหาตัว บนไปขวา ซ้ายมือไปด้านหลัง บนไปซ้าย ซ้ายมือขึ้นบนมาหาตัว สีแกนกลางเต็ม ให้มาอยู่ด้านหน้า ก็หมุนได้โดย บนขวา บิดซ้ายขึ้นบน บนไปซ้าย หมุนซ้ายลงมาหาตัว บนไปซ้าย ด้านชิดตัวเองขึ้นไปขวา บนขวา ด้านชิดตัว ลงไปซ้าย หันสีให้ตรงสี กรณีคู่สีชั้นที่สามอยู่ทางซ้ายมือนะคะ เอ่อ ตัวกลางเต็ม เอ่อ อยู่ทางด้านซ้ายเนี่ยนะคะ ก็จะให้บิดแบบนี้นะคะ กรณีที่แถวที่สอง เอ่อ เมื่อมีชิ้นส่วนสลับสีกันของด้านที่ถูกต้อง ก็แก้ไขที่มุมขวา กรณีที่แถวที่สอง เอ่อ เมื่อมีชิ้นส่วนสลับสีกันของด้านที่ถูกต้อง ก็แก้ไขได้โดย หันสีให้ตรงสีที่มุม ในกรณีนี้คือทางขวา ก็หมุนได้โดย ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง บนไปขวาสองครั้ง ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง บนขวา ด้านชิดตัวเองขึ้นไปขวา ขวาลง ด้านชิดตัว ลงไปซ้าย ขวาขึ้น กรณีที่แถวที่สอง เอ่อ เมื่อมีชิ้นส่วนสลับสีกันของด้านที่ถูกต้อง ก็แก้ไขได้โดย หันสีให้ตรงสีที่มุม ในกรณีนี้คือทางขวา ก็หมุนได้โดย ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง บนไปขวาสองครั้ง ขวาขึ้น บนขวา ขวาลง บนขวา ด้านชิดตัวเองขึ้นไปขวา ขวาลง ด้านชิดตัว ลงไปซ้าย ขวาขึ้น เมื่อแก้ไขได้แล้วก็สามารถทำตามขั้นตอนปกติได้เลยค่ะสีแกนกลางเต็มอยู่ซ้าย แล้วหมุน บนไปซ้าย ด้านชิดตัวเองขึ้นไปขวา บนขวา ด้านชิดตัว ลงไปซ้าย บนขวา ซ้ายลงหลัง บนไปซ้าย หมุนซ้ายลงมาหาตัว ติดตามการทำชั้นที่สามได้ในวิดีโอรูบิคชั้นที่สามได้ค่ะ สามารถคลิกที่ภาพหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ที่คำเพิ่มเติมของใต้วิดีโอได้นะคะ